สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะ มาคือเก่า <laughs> มาหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะ <coughs> อากาศอังกฤษช่วงนี้ก็ on off นะคะเนาะสามมื้อดีสี่มื้อฝนช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดยายรินก็เลยได้อยู่แต่ในบ้านบ่ได้ออกไปไสค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะก็หวังว่าทุกคนคือสิมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ เมื่อนี้ยายรินมีหัวข้อมาเว้าเรื่อง อ่ามีผัวผิดชีวิตเหมือนตกนรกค่ะ เมียฝรั่งมีเรื่องเล่าค่ะค่ะเป็นหยังคือจังค่อยได้ว่า มีผัวผิดชีวิตเหมือนตกนรกว่าติ ค่ะ การที่ลูกผู้หญิงเฮานี่สิแต่งงานกับไผสักคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะอ่า เฮาก็บ่ได้เรียนรู้เขาบ่ได้รู้พื้นฐาน จิตใจข้างในเขาเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะเนาะการที่เฮาแต่งงานกับเขามาแล้วเนี่ย เฮาก็คิดแต่ว่าชีวิตของเฮาสิมีความสุขกว่า ที่เป็นอยู่ ชีวิตของเฮาจะดีขึ้นกว่าที่เฮาสู้ตกระกำลำบากอยู่เมืองไทย หรือว่าอิหยังก็ตามสร้างความคาดหวังของลูกผู้หญิงทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเมื่อแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วเนี่ยเฮาก็ต้องคิดแต่ว่ามันจะต้องดีกว่าที่เป็นอยู่ มันจะต้องดีกว่า จากจุดที่เรายืนอยู่น่ะ เนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อเฮาแต่งมาแล้ว ด้วย วัฒนธรรมความเป็นลูกผู้หญิงไทย ความเป็นเอเชียของเฮาคือการดูแลปฏิบัติ ครอบครัว สามีและเฮือนซานบ้านช่องค่ะตรงนี้เฮามีพื้นฐานหม้องนี้มาบ่ว่าเฮาสิแต่งงานกับคนไทยหรือว่า ชาวต่างชาตินะคะ ลูกแม่หญิงจั่งเฮาเนี่ยสาวไทยเฮาเนี่ยก็สิมีจุดนี้เอาออกมาดูแล ซึ่ง ความรู้สึกของเฮาเนี่ย ในในมุมมองของของเฮาเองเนาะค่ะเนาะ การที่เรามองฝรั่งเนี่ยเราจะมองเขาเป็น เป็นอีหยังที่ เลิศเลอ perfect ค่ะ สำหรับยายรินน่ะมีทัศนคติแบบนั้นอีหลีมองเขาเป็นพระเจ้าอืมเว้าสมองแม่นซะค่ะเว้าใส่เจ้าของนี่ล่ะเพราะเจ้าของคิดจั่งซั้นอีหลีค่ะโดยที่เฮาบ่เคยได้คิดถึงข้อเสีย โดยที่เฮาบ่เคยได้คิดถึง อ่า ความเห็นแก่ตัวหรืออีหยังทั้งสิ้น บ่ได้คิดถึงตรงจุดนั้นแต่พอมาเหยียบบ้านเมืองเขามาใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้ว หลากหลายชีวิตเหลือเกิน ที่ ที่ยายรินได้รับรู้ได้สัมผัส หรือแม้แต่ตัวยายรินเอง ได้รับรู้ถึงความเห็นแก่ตัวของฝรั่งค่ะ ผู้หญิงคนใดที่แต่งงานกับฝรั่งที่เห็นแก่ตัวหลายๆ เป็นตาลิโตนลิโตนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนอกบ้านบ่บ่พอ ต้องมาทำงานในบ้านใส่สิเลี้ยงลูกซักเสื้อซักผ้า สามีนี่ อือฝรั่งนี่ มีหน้าที่อย่างเดียวคือเฮ็ดงานนอกบ้าน บางคนเฮ็ดงานเต็มที่ บางคนเงาะๆแงะๆบ่กี่ชั่วโมงนอกนั้นขึ้นอยู่กับเมียไทยหมด ค่ะ ถ้าเรื่องนี้ บ่ได้ถืกกับชีวิตผู้ใดก็ผ่านไปเด้อค่ะเด้อส่วนผู้ที่ถืกแล้วอ่าเฮาก็สู้ยายลินเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะทุกๆปัญหาทุกๆอย่างมันจะมีทางออกค่ะอ่าอ่าบัดที่นี่ พอ มีลูกนำกันเออ เจ้าก็ฮักละข่อยก็ฮักละอืมบัดนี้ฝรั่งนี่ เขาสิทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาได้ดูแลเด้อพี่น้องค่ะเมียนี่ส่ำทาสบ่แม่นบ่แม่นเมียซื่อๆเมียทาสค่ะเป็นส่ำทาส แต่งคุ้มค่าเด้ค่ะเพราะว่าฝรั่งนำกันหมู่ยายลินนี่เว้าเลยหมู่ฝรั่งนี่เว้าเลย สิบอกให้ผู้ชายอังกฤษไปแต่งเอาเมียไทยนี่มันหยังแต่งผู้เดียวได้เทิงแม่บ้านได้เทิงนางพยาบาลได้เบิดคู่แนวในคนผู้เดียวกันสมาซัวมาโง่คักแท้สูนั่นเพิ่นว่า โอ้ยยายลินฟังแล้วยายลินก็น้ำตาตกแต่ว่าก็แม่นความเขา ผู้เขาดีก็แล้วไปเด้อพี่น้องเด้อแต่บางส่วนถูกแบบนั้นอีหลีอยู่เหมือนขี้ข้าอยู่เหมือนทาสรับใช้ สามี ผัว ฝรั่งผู้นี้ ไม่ได้เลี้ยงดูคุณออกหน้าออกตาทางสังคมบ่ได้ให้เกียรติเลยค่ะไม่มีเกียรติให้เราแม้แต่น้อยค่ะ ออกไปสู่สังคมก็บ่เคยพาเมียออกไปสู่สังคมจักว่าอายอีหยังอายหลายติที่มีเมียไทยน่ะ ฮะอายหลายติ ไปหาเอาเป็นหยังสิได้ดีบ่ส่ำเมียไทยน่ะตั้งแต่สากกระเบียยันเลียลบเออ พุ่น ฮอดเทิงเทิงเตียงอีกพร้อมอืมปฏิบัติพัดวีบ่พอใจก็ยากอืมดีปานใดก็บ่พอดี กับเขาค่ะกับกับกับฝรั่งที่ที่มีความเห็นแก่ตัวเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินนั่นลิโตนลิโตนทั้งเจ้าของนี่ละลิโตนลูกผู้หญิงนำกันบ่ว่าเขาสิเป็นจังไดก็ตามสร้างเออพี่น้องตาลิโตนซาตาลิโตนซาเทิงแลนหาเงินนอกบ้าน พี่น้องฮู้บ่ พ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยไม่เคยรับรู้สถานะลูกสาวตัวเองหรือญาติพี่น้องตัวเองว่าแต่งงานกับฝรั่งมาแล้ว อยู่เหมือนขี้ข้า อยู่เหมือนทาส ทาสรองรับอารมณ์ ทาสรองรับทุกสิ่งอย่าง ตบตี จังสี่ก็มีบางคนรุนแรงถึงขั้นบังคับให้ขายตัว ไปขายไส อยู่เฮียนเจ้าของหั่นแหละ ฝรั่งนี่หาลูกค้ามาให้เมียเจ้าของอะให้ จังซี่ก็มีพี่น้องมีนะคะมันมีอยู่ที่ว่าไผสินำออกมาเสนอ ในแง่นี้ ค่ะชีวิตของมาดามบางส่วนก็บ่ได้สวยงามเด้พี่น้องเอ้ยยายลินนั่น โอ้ยอีโตนสาดแห้ง ยายลินอีโตนสาดแห้งผู้จังหนึ่งถูกฝรั่งโยนออกจากบ้านโยนในที่นี้คือเสื้อผ้ายัดใส่ถุงดำถุงขยะนี่โยนเหิมไปเลยไปเธอจะใส่หัวไปไหนเธอก็ไป เมื่อบ่มีประโยชน์แล้วบ่มีผลประโยชน์แล้วหรือว่าบ่แฮปปี้กับเฮาบ่ว่ากรณีใดๆก็ตามสร้างไล่หนีคือหมูคือหมาขับไสไล่ทรงคือหมูคือหมาค่ะ ไปอยู่ไสวะติ ถ้าผู้หญิงเรามีความเข้มแข็งก็ไปหาอาศัยอยู่นำหมู่นำพวกหรือปรึกษาหมู่พวกแล้วว่าสิไปไสดีถือหมู่ดีก็ดีไปค่ะเขาก็แต่ว่าหมู่พวกบ่ได้ว่าสิซอยเฮาได้ได้เบิดทุกเรื่องเด้พี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันอยู่ไผอยู่มันการที่เฮาสิซอยหมู่ซอยหยังเนี่ย มันเหมือนเราอะรับเรื่องรับปัญหาของเขามาไว้กับเราโดยตรงถ้าสามีเขาสืบรู้ว่า ไปหาผู้นั้นผู้นี้ซอยสามีบางคนมันล้างมันผลาญมันนำเด้พี่น้องนำมาด่าเฮานำมาว่าให้เฮาเออจังสี่ก็มีเด้พี่น้องอืมจังสี่ก็มีค่ะมันบ่แม่นธรรมดากับการที่ ลูกผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยค่ะมาใช้ชีวิตอยู่นำเขานะทนทุกข์ทรมานในจุดหนึ่งแต่เขาบ่บอกพ่อบอกแม่บ่บอกพี่บอกน้องดอกสิ่งที่เราทำสิ่งที่นางทำได้คือ กัดก้อนเกลือกินขมความเจ็บปวดความความลำบาก เข็นใจไว้แต่เงินทองก็ยังต้องส่งให้แม่ผู้อยู่เมืองไทยเงินทองยังต้องส่งให้ลูกอยู่เมืองไทยซึ่งเอามาบ่ได้เงินทองความรับผิดชอบ เขายังต้องส่งให้ทางเมืองไทยโดยทางบ้านไม่มีวันรับรู้ถึงสถานะความขมขื่นชีวิตอันบัดซบชีวิตอันบันอ่าอันรันทดของนางที่อยู่ต่างประเทศค่ะอืมในกรณีของคนที่มีลูกนำกันพี่น้องคันเลิกล่ากันนะนะทิ้งกันเนี่ย ผู้แม่ยิ่งนี่ กะสิลำบากเด้คันบ่มีงานเฮ็ดน่ะพี่น้องค่ะจักสิไปอยู่ไสค่ะแต่คันคนที่มีงานเฮ็ดก็โชคดีไปอาจสิไปอยู่กับหมู่ก่อนก็ได้พอขยับขยายได้ก็ไปหาเช่าห้องอยู่อ่าถูกๆสำหรับเงินเดือนที่เฮาพอที่สิเฮ็ดได้แต่ ผู้ชายฝรั่งผู้นี้คนนี้คนนั้นอืม สามีของผู้นั้นนั่นละ ความเห็นแก่ตัวของเขาเขาสิกักลูกไว้เด้บ่ให้แม่กับลูกพ้อกัน พี่น้อง ไม่ให้แม่และลูกเจอกันหนึ่งทรมานสาวเอเชียเรานี่แหละทรมานเมียอ่ะอยากพ่อลูกเอาเงินมา อืม เขาไม่ยอมให้ลูกเรานะพี่น้อง เขาว่าให้ลูกเฮาเด้ เพราะว่าอะไรเหรอ ลูกคือคือตัวหาเงิน เขากินเงินจากรัฐบาลนี่เพราะเขาเลี้ยงลูกเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนี่ เขาเรียกสิทธิ์จากรัฐบาลได้เด้ อาศัยกินกับลูก คันแม่ยิ่งไทยเฮาสิเอาลูกมาอยู่นำสถานะเฮา เอาลูกมาอยู่นำบ่ได้เพราะว่า เฮาไปอาศัยหมู่อยู่ ไปเช่าห้องแคบๆอยู่ซึ่งห้องเช่าอนุญาตให้คุณอยู่แค่คนเดียว นี่คือความจำใจของขออภัยค่ะพี่น้อง นี่คือความระทมขมขื่นหัวใจของสาวเอยที่อยู่ฝั่งต่างประเทศเนี่ย บ่สามารถที่สิเอาลูกมาอยู่นำได้สิไปหาลูกก็บ่ได้ต้องลักพ้อกันกับลูกเอาเผอิญถ้าลูกดีลูกห่วงหาแม่ก็สิขอความไงแม่ นั่งสิไปพ้อเจ้าอยู่หันอ่าผมสิไปพ้อเจ้าอยู่นี่ แม่กับลูกลี้พ้อกันก่อนที่พ่อของลูกสิสืบลูกบ่ให้เขาลูกคันเขาลูกเขาก็ด่าเขาก็หาเลี้ยงใส่พี่น้อง นี่คือความความรันทดของสาวเอเชียเฮาที่แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งนี่ บ่ได้เลิศเลอ perfect ในสายตาในความคิดเลยได้พี่น้องค่ะยายเล่นคิดอยู่เสมอว่าการแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ perfect แล้ว มันเป็นชีวิตที่ขาดลอยคักแล้ว สุขสำบายคักแล้ว เราจะไม่มีวันทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้น นี่คือความคาดหวังของลูกผู้หญิง ค่ะ นี่คือความคาดหวังของลูกผู้หญิง คิดว่าแทบจะทุกคนนะ แต่ว่าพอแต่งมาแล้ว พื้นฐานความเห็นแก่ตัวของเขาจะโชว์ออกมาให้เราเห็นตอนที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน ผู้หญิงผู้หนึ่งลังคนไปใส่บ่ได้เพราะหยังวะตีพี่น้องเพราะอีหยังวะตี ไม่มีความรู้ ภาษาบ่ได้ สิไปใส่ ฮะ ภาษาบ่ได้สิไปใส่ ต้องทนให้เขากดขี่ข่มเหง ความมั่นใจตัวเองไม่มี แต่ว่าเมื่อเราถูกข่มเหงจนถึงที่สุด แล้ว เจ็บปวดจนถึงที่สุดแล้วบ่ไหวแล้ว เมื่อหลังชนฝา เราก็สู้ค่ะ สาวนางนั้นคนผู้นั้นก็ต้องสู้คือต้อง ทิ้ง ค่ะ สถานะที่จะต้องทิ้ง ทิ้งสามี เพื่อที่ต้องการที่สิมีชีวิตใหม่ให้หลุดออกจากความ ระบบข่มเหงกดขี่ข่มเหงนี้ สภาพจิตใจย่ำแย่ สภาพร่างกายเมื่อยบ่พอยังจิตใจย่ำแย่จากจาก การถูกปฏิบัติ เยี่ยงทาส จาก ชายอันเป็นที่รัก ที่เรียกว่าสามีหรือพ่อของลูก ค่ะค่ะ มันเกิดขึ้นพี่น้องมันเกิดขึ้นค่ะ เจ้าเคยรับรู้บ้างบ่เอื้อยเจ้า พี่เจ้า น้องเจ้า ลูกสาวเจ้า ที่เขาอยู่ต่างประเทศนะ เขาเป็นจังใด ปากบ่ออกบอกบ่ได้น้ำท่วมปาก เขาบ่มีวันที่สิอยากเว้าให้พี่น้องฮู้ดอกค่ะ ถึงความระทมขมขื่นที่เขาเผชิญอยู่ เขาอยากให้เจ้าฮู้แค่ว่า หนูอยู่นี่หนูโอเค บ่ต้องห่วงหนูดอก เขาสิเว้าแค่นั้นล่ะเขาบ่เว้าหลายดอกพี่น้องกะบ่อยากให้ทางบ้านรับรู้ค่ะรู้ไปก็ช่วยหยังบ่ได้ห่วง อีกอย่างหนึ่งยายลินสิมีแนวบอกลูกผู้หญิงนำกันเด้อค่ะเด้อมาถึงประเทศอังกฤษแล้วถ้ามาวีซ่าแต่งงาน ใส่ใจเรียนหนังสือนะคะเฮาสิต้องเรียนหนังสือพี่น้องอย่าสุห่วงคิดแตว่ามาแล้วต้องเฮ็ดงานต้องขวนขวายหาเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้แม่นอยู่เฮาอยากได้เงิน มื้อนี้ค่อนข้างซีเรียสจักหน่อย <laughs> โอ้ยพี่น้องฟังไปก็สิเก่งข้อกับยายเล่นไปตื้อน้อยยายเล่นใส่อารมณ์จักหน่อยค่ะขอโทษหลายๆค่ะอ่าแม่นอยู่เงินทองเฮาก็อยากได้พี่น้องแต่ ความรู้ ของเราจะต้องมีพี่น้องมาแล้วนี่ฝรั่งผู้เขาดีนี่ผู้เขาดีเด้อค่ะเด้อ ค่ะฟังเด้อผู้เขาดีเขาสิบอกเลยที่รัก ผมสิเสียค่าคอร์สให้เจ้าไปเรียนเด้อเรียนเอาใบอันนี้อันนี้เพราะว่ายามเจ้าอยู่ครบเดือนครบปีแล้วผมสิได้ยื่นวีซ่าถาวรให้ผมสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ ให้ฟังความเขาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่ง สามีได้เป็นผู้จ่ายค่าไปโรงเรียนเขาสิไปหาหม่องให้เจ้าเรียนเจ้าหยังไปอย่าสุว่าบ่ไปอย่าสุมาหมกมุ่นอยู่แต่ในครัวอย่าสุมาหมกมุ่นเฮ็ดแต่แนวกินแนวอยากค่ะฝรั่งเขาอยากให้เฮาได้เรียนหนังสือเพื่อที่เราจะได้เอาใบ บี วัน มายื่นขอวีซ่า มันเป็นใบเบิกทางเฮาพี่น้องบ่แม่นมาแล้วเว้ยฉันแต่งงานกับเจ้าแล้วขาดลอยแล้วเป็นหยังฉันต้องเรียนมีแล้วนะคะกรณีนี้ทำไมฉันต้องเรียนเธอเลี้ยงฉันไม่ได้เหรอ อย่าสุใส่คำนี้กับเขาเป็นเด็ดขาดพี่น้องมันเป็นผลพลอยได้ของเฮาเองมันเป็นผลประโยชน์ของตัวเราล้วนๆเพราะอะไรเหรอถ้าเราไม่มีวีซ่าถาวรเราไม่มีความรู้เราไม่ได้รับความรู้ต่างๆทั้งข้อกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เขาทิ้งห่างเฮาน่ะทิ่มเฮาน่ะปะเฮาทิ่มน่ะ เฮาสิไปไสลำบากได้พี่น้องเฮาบ่มีวีซ่าถาวรเฮาอยู่ประเทศเขาบ่ได้แม่นเจ้าสิอยากอยู่ก็ตามสร้างถึงอยู่ก็อยู่ด้วยความยากลำบากเพราะว่าเจ้าต้องไปเริ่มต้นศูนย์ที่สิเรียนหนังสือเอาใบประกาศหรือว่าเอาใบ บี วัน เพื่อที่สิมาประกอบการยื่นขอวีซ่าถาวรที่สิอยู่เจ้าสิยากไปทั้งหน้าดังนั้นแล้วเมื่อมาถึงอังกฤษแล้วถ้า คู่รักของคุณสามีของคุณ เจาะจงบอกเจ้าหรือเจ้าขอเขาที่รักฉันอยากไปเรียนคนน่ะ เขาคันเขาฮักเจ้าอ่ะเขาสนับสนุนพี่น้องเขาสนับสนุนเพราะว่าทุกคนจะต้องเรียนหนังสือเพื่อที่จะเอาใบ บี วัน มาไว้เตรียมไว้ที่สิยื่นขอวีซ่าถาวรค่ะถ้าคุณมาในในวีซ่าแต่งงานนะคะอ่าอย่ามาคิดว่าฉันไม่เรียนได้ไหมคุณก็มีทนายความคุณไม่มีเงินจ่ายค่าทนายความเหรอทำไมคุณจ่ายค่าทนายความให้ฉันไม่ได้ก็อีกแค่นี้เอง มีละเด้อพี่น้อง สาวไทยเฮานี่ล่ะ อย่าสิไปติดหรูปานนั่นเอออย่าไปอย่าไปติดหรูว่ามีเงินเจ้าไปหยังจังบ่จ่ายทนายความให้เขาคลิกให้ก็ได้ตัวความมักง่ายของเจ้าจะนำพาซึ่งความลำบากยากใจในวันข้างหน้าค่ะจำคำยายลินไว้เด้อค่ะ ฝรั่งถึงแม้เขาจะมีเงินเขาจะมีทนายความประจำตัวประจำบ้านประจำตระกูลเขาบ่มาเฮ็ดให้เจ้าดอกอันเรื่องวีซ่าหั่นค่ะเราจะต้องเรียนหนังสือ เฮาสิต้องเรียนหนังสือเพื่อจะขอใบ บี วัน ค่ะมาประกอบการขอวีซ่าถาวรทุกทุกอย่างตรงนี้จะต้องขึ้นอยู่กับเราเด้บ่ได้ขึ้นอยู่กับทนายความเด้พี่น้องมันบ่แม่นอยู่เมืองไทยเด้สิใส่ทนายความเฮ็ดอีหยังให้ก็ได้ no ค่ะ no way ค่ะ no คำเดียว is no ค่ะคำเดียว no เฮาสิต้องซอยเหลือเจ้าของเฮาต้องเรียนหนังสือเด้อพี่น้องเด้อคันบ่อยากตกเป็นเมียทาสนะค่ะถ้าเรามีความรู้เราเรารู้หนังสือเรารู้ด้านกฎหมายบ้างเออประดับสมองเราบ้างประดับตัวเราบ้างต่อให้ฝรั่งทิ้งเราก็บ่ต้องไปย่านดอกเพราะอะไรเหรอเรามีวีซ่าถาวรเรามี British Passport ย่านเฮ็ดหยังเห็นบ่ยายลิน ยายลินบ่ได้ย่านเด้เพราะยายลินมีวีซ่าถาวรยายลินมี British Passport ยายลินคือคนอังกฤษคนหนึ่งที่พร้อมที่สิสู้ สู้เอาความยุติธรรมสู้เอาความถูกต้องให้เจ้าของให้ลูกได้ทุกวินาทีค่ะ นี่นี่คือความเป็นจริงพี่น้องการมาอยู่ประเทศเพิ่นเมืองเพิ่นน่ะเออให้เปิดหู เปิดตาค่ะเบิ่งเขาอยู่จังใดกินจังใดบ่แม่นเอาแต่ใจเจ้าของแต่ว่าเจ้ามีเงินเจ้าเปียงจังบ่จ้างทนายความเจ้าเปียงจังบ่จ่ายให้ฉันเจ้าบ่มีปัญญาบ่อย่าสุไปหาว่าจังสั่นให้เขาจักเที่ยเด้พี่น้องฝรั่งเขาบ่เฮ็ดเด้จ้ะแม่นเขามีเงินเขาก็บ่มาเฮ็ดเพราะว่าเงินของคุณไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกอย่าง บ่แม่นเด้พี่น้องอยู่อังกฤษคุณจะมีความเท่าเทียมกันในเมื่อคนอื่นเขาสอบ เอาเอกสารเหล่านี้คุณก็ต้องสอบคุณก็ต้องเรียนหนังสือคุณจะมาเป็นคนเหลื่อมล้ำกว่าคนอื่นบ่ได้อยู่นี่เสมอภาคกันค่ะอยู่นี่เสมอภาคกันค่ะค่ะคุณสิมาคิดว่าเจ้าผู้ดีตางามเจ้ามีเงินเจ้าสิมาอันเฮ็ดโตอันองค์ลงกว่าบ้านกว่าเมี่ยงเขาอันบินขี่อยู่คือนกนี่ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะยายลินสิบอกไว้ค่ะความรู้เราต้องมีหนึ่งความมั่นใจได้พี่น้องเด้อสาวๆผู้ที่มาใหม่นี่คันเขามาฟังยายลินคลิปนี้กะ ยายรินขอโทษเด้อค่ะว่าที่คลิปนี้อาจสิเว้ารุนแรงไปนิดนึง หน้าตาหวานๆแต่ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมเอออ่ากะกะมันศูนย์น่ะพี่น้องศูนย์ให้ลูกแม่ยิ่งนำกันเป็นหยัง โอกาสมีทำไมไม่คว้า เพราะโอกาสนั้นมันหลุดไปแล้วมันบ่ได้เกิดขึ้นอีกเด้พี่น้องการที่คุณจะได้เรียนใน college เนี่ยมันเสียเงินเด้พี่น้องมันบ่แม่นถึกๆแล้วคุณไม่ได้ทำงานคุณไม่มีรายได้ แล้วคุณจะเอาไหนมาเสียในเมื่อสามีคุณคู่รักของคุณเขาปรารถนาที่จะเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้คุณโดดเลยพี่น้องโดดคว้าเอาเลยคุบเลยเออเอาไว้ก่อนอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้ก่อนอืมให้ฟังเขาค่ะ ถ้าเขาบอกเขาเตือนเฮาแล้วสามีเขาบอกเขาเตือนเฮาแล้วอันนี้สำหรับผู้เขาดีเด้ผู้เขาดีท่านเขาถิ่มเขาไปอย่าไปโทษเขาเด้ออยู่ที่ตัวเรานะคะ ดีชั่วขึ้นอยู่ตัวทำสูงต่ำขึ้นอยู่กับการทำตัวของเราอย่าไปโทษเขาเด้จ้ะอันนี้มันก็สิมีกรณี มาให้ฟังค่ะถ้าไม่อยากตกเป็นเมียทาส เฮาก็ต้องหาความรู้ให้เจ้าของต้องสืบสาวเล่าเรื่องว่าการใช้ชีวิตการที่เฮาสิคืบคลานไปก้าวทั้งหน้าเนี่ยก้าวใดแน่ที่ต้องก้าวคว้าได้คว้าค่ะอย่าทิ้งโอกาสค่ะดังอ่ามันสิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮามีสิ่งการันตีให้เฮาต่อให้เฮาบ่มีแฟนต่อให้เขาถิ่มเฮาเฮาก็มีหม่องไปค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเป็นคนของประเทศอังกฤษแล้ว เพิ่นมีหม่องรองรับให้ค่ะก็คือบ้านฉุกเฉินหม่องที่ยายลินทำงาน บ้านของคนไร้บ้านบ้านของคนที่บ่มีหม่องไปบ่ว่าสิเป็นขอทานบ่ว่าสิเป็นอ่า คนจีนคนดำคนเอเชียคนไทยก็สั่ง รัฐบาลสิเอาไปไว้หันหมด เพิ่นสิจัดการคุณภาพชีวิตของเจ้าให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เขาสิซอยได้นี่คือผลประโยชน์ของการที่เราได้เป็น British Citizen ได้เป็นพลเมืองของคนอังกฤษเป็นอย่างยายลินถึงอยากให้พวกเจ้าได้เรียนหนังสือมาแล้วต้องเรียนค่ะเรียนหาความรู้ให้เจ้าของเพื่อผลประโยชน์ของเราในอนาคต มื้อนี้เจ้าดูมีความสุขมื้ออื่นเจ้าบ่ฮู้ดอกว่าสิเกิดหยังขึ้นคือชีวิตยายลินนี่ล่ะค่ะบ่รู้ดอกว่าสิเกิดหยังขึ้นบ่รู้ว่าสิมาอยู่ในจุดนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่ายายลินก็บ่แคร์ดอกค่ะเพราะว่าหยังว่าติยายลินเฮ็ดเบิดทุก step แนวใดบ้านเมืองเพิ่นรู้ยายลินก็อยากรู้คือกันอ่าฉันก็ต้องได้คือกันสิทธิ์ทุกอย่างยายลินสิบ่ยอมปล่อยให้มันหลุดโอกาสไปได้แท้แน่นอนค่ะนี่แหละคือความเข้มแข็งของลูกผู้หญิงค่ะถ้าเราเข้มแข็งเรามีความรู้เรามีศักยภาพที่จะดูแลตัวเองได้เรามี รากฐานซึ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่งของคนอังกฤษค่ะเฮามีทุกอย่างเหมือนที่คนอังกฤษมี ดังนั้นแล้วตัวนี้จะเป็นใบเบิกทางของเรา เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของใครค่ะ อย่ายอมตกเป็นทาสของผู้ใดค่ะ ความรู้เฮาหาได้ค่ะ เฮามีความรู้เฮาก็สิมีความมั่นใจให้เจ้าของค่ะ พี่น้องค่ะยายลินขอส่งกำลังใจให้อ้ายให้น้องเบิดสุผู้สุคนสำหรับหลายๆคนที่เจอ ประสบปัญหาชีวิตอยู่บ่ว่าสิ ถืกแฟนข่มเหงหรืออีหยังก็ตามสร้างค่ะคันมีแนวใดอยากเว้าอยากจาอยากหยังกับยายลินทิ้งไว้ในคอมเมนต์ อันช่องยายลินเด้อค่ะเด้อยายลินสิเข้าไปเบิ่งแล้วยายลินสิพิจารณาแล้วก็สินำความรู้ต่างๆมาบอกมาเว้าสู่ฟังแล้วอันกำลังใจยายลิน มีให้พี่ให้น้องอย่างเต็มที่นะคะบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวค่ะ เกิดเที่ยเดียวตายเที่ยเดียวพี่น้องบ่ตายหลายเที่ยดอกอือ ทำนั่นล่ะพี่น้อง ค่ะยายลินก็มีแนวมาเว้าให้ฟังเรื่องอืมแต่งงานผิด ชีวิตเหมือนตกนรกตอนเมียทาสนะคะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิงมาแย่งเขามาฟังจนว่าจบคลิปพักหลังๆมานี่ยายลินสิอัดคลิปยาวแน่นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่มันเฮ็ดสั่นบ่ได้พี่น้องค่ะยายลินอยากให้ความรู้อย่างเต็มที่ ต่อพี่ต่อน้องผู้ฮู้แล้วก็ผ่านไปเด้อค่ะเด้อผู้บ่ทันได้ฮู้เฮาก็มาฟังมาฮู้ไปนำกันแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาดามทั้งหลายก็เอามาแบ่งปันกับยายลินแน่ค่ะอันใดเป็นจังใดเฮามาเว้าสู่กันฟังทั้งขั้วบวกและขั้วลบให้ให้ให้อ้ายน้องเฮาผู้เพิ่นบ่รู้ได้รับรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะหาเทื่อว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นพบพ้อผู้ใดขึ้นมาเพิ่นสิได้มี วัคซีนป้องกันโตเพิ่นอ่าเพิ่นสิได้มีก้าวของเพิ่นที่ว่าเออฟังคลิปนั้นคลิปนี้มาองค์ประกอบเป็นจั่งซี้เขาสิได้มีความระแวดระวังภัยในตัวเขาเองแล้วสิได้ช่วยเหลือเจ้าของได้เนาะค่ะเนาะค่ะค่ะยายลินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เวลามันเบิดบ่อยากจากแต่ก็ต้องไป <laughs> อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะรักนะจุ๊บๆ บายสวัสดีค่ะ